เออได้ได้นั่งตรงนี้ก็ได้
ได้ก็ได้ คุณนอนก็ยังอยู่ ไม่จริงอะไรตรงนี้
อืมหอม
หอมมาก
หอมมาก
เบียร์อยากชอบกินใช่หรือเปล่า ไว้ด้วย มีมีสตรอเบอรี่อยู่จะไปด้วย
อ่า
เดี๋ยว
อืม
อืม คุณอาชิมสิ เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว เรากินคืออะไร อะไร ตา
ดาวอยู่นี่
ขึ้นมา
อืมเดี๋ยวตาเก็บแล้ว อืม
ไหน
ให้ให้น้องก่อนให้น้องก่อนน้องรอนานละ
มันก็จะหมดแล้วน้องเกียว
ให้น้องแล้วก็ถ้าหมดก็ทิ้งขยะเอาเอา
หมดก็หมดก็หมดไป
เอาถุงมาให้พี่มวยทิ้งก่อน
มาแล้ว
หมดยัง ให้น้องด้วยลูก
เดียว เลย
เออให้น้องด้วยหมดแล้วเหรอโอ้ยหมด
เลยอด
เอาให้ให้น้องกินเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออให้ครึ่งนึง
อืมอืมแบ่ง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 
เออเออแบ่งครึ่งนึงโอ้ เออเอออ่ะป้อนน้องเลย
อืม
เรากินเอง
อ่ะกินเลยลูก
เอาน้องกินเองอืม
ใส่ปากเลยค่ะอ่ะไปทิ้งขยะก่อน
อืมเอาไปทิ้งขยะไป
เดี๋ยวก็แย่งกันกิน
เดี๋ยว ช่วย เราไม่ต้องช่วย
ยาไม่อัพกับไม่เล่นเป็นอะไรกันเนี่ยวันเนี้ย <laughs> สองข้าง ชายมีคนเดียวเอง <laughs> มีแต่ผู้หญิงอะ แล้วเราจะเอายังไง เขาห้ามผู้ชายด้วยนะลูก <laughs> ไม่ใช่เป็นผู้ชายน้องเกียวมาอยู่กับเมียไม่ดีเลย
เด็กตอนต่อไปเดี๋ยวค่อยดูด้วยกันโอเคไหม ไปหาบ้านเมียบอกให้เขาไล่ทำไมเขาเพิ่งจะซื้อ ไปซื้อไปซื้อของของมาซื้อตรงนี้ หาบ้านไอ้คิวกับไอ้คิว ไอ้ยอยากบ้านอันนี้ อะไรบ้านอันนี้ ยายพี่เต๋อ ใช่ มันก็เหมือนกันอยู่ดี มันคืออะไรก็ไม่รู้ มา
ทำไร
เออ
จะไปไหน
เป็นไง
รถอ่ะลูก
ขึ้นรถ
ฮะ
จะขึ้น ขึ้น
เออ
ต้องเปิด
เออเออเปิดตรงนี้อ่าเสร็จแล้วเออเสร็จแล้วเอาใส่นี่เปิดแล้วก็เปิดขวดนี้ เออใส่ใส่ หมุนปิด เอาต้องถอดคอก่อน อ่าถอดออกคอก่อน จะได้ไม่พัง เสร็จแล้วเขาก็ทำอย่างนี้นะเอาหลอดน้ำใส่ในนี้ แล้วก็หมุนปิดครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่คอมเมดี้อ่ะ
อืม
นี่คอมไม่ใช่คอมเมดี้
กินด้วยกันลูกกินด้วยกันตาซื้อมาให้กินด้วยกัน ไม่ได้เหรอ เอา
โอ้